สวัสดี FC ทางบ้านนะทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็ทำคอนเทนต์นะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สวัสดี FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับที่มัน ตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ เวลาพาไปทำคอนเทนต์นะครับ ทางนู้นก็คือเป็นป่าผักหวานนะครับ FC ทางนู้นก็คือป่าผักหวานนะครับผม ป่าผักหวาน แท่งน้ำนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผมสวัสดี FC ทางบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่กับซอนโจสายลุยสวัสดี FC ที่เข้ามาใหม่กันด้วยนะครับผม ที่มาอยู่กับซอนโจสายลุยในคนที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดู กบผักหวานกันนะครับ FC ไป สวัสดี FC ทางบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับซอนโจสายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาไปทำคอนเทนต์กันนะครับผม FC ป่ะ เราขึ้นเราภูกันนะครับ บรรยากาศกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ FC ทำมาได้ล่าง ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผมช่วยให้มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม มีการพาพ่อแม่แม่ FC ทางบ้าน ไปดูวิวกันนะครับผม นี่ก็คือสวนยางนะครับผม FC นั่นก็คือลางภูนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกบพวานอยู่ใกล้ๆกันนะครับผม FC อ่ะ เดี๋ยวกดนะครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ไปเลยกันนะครับผม เราจะได้พา FC ไปดูบรรยากาศกันนะครับ หลังภูกันนะครับ FC ป่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สวัสดี FC ทั้งบ้านนะครับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้นะครับบรรยากาศ หาเล่นนะครับหาเลาะแถว หลังภูกันนะครับที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับช่วย กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม FC นี่นะครับผม โอ้สันไล ไปเดี๋ยวเราพา FC ไป หาเลาะกันนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับผมสวัสดี FC ทั้งวันนะ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับคนที่อยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับคนที่มาอยู่ด้วยกันนะ ตามคลิปนี้นะครับผมช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ นี่นะครับเห็นจะเห็นกบผักหวานเลยนะครับ FC นี่นะครับผม พา FC ไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับผมจะการที่หลังภูกันนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สวัสดี FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับช่องโจ้สายดีครับผม ช่วยกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผมบรรยากาศกันนะครับผมนี่นะครับผม บรรยากาศให้ FC ได้ดูกันเลยนะครับผมนี่นะครับ ก็สวยงามนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะคนที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับบรรยากาศนะครับผม นี่นะครับ คอนเทนต์นะครับผมคอนเทนต์ นี่ต้นผักหวานนะครับผม FC ผักหวานก็ยังไม่ป่งเลยนะครับนี่นะครับผม FC ทางบ้านได้ละ นี่นะครับ กบผักหวานเพียบเลยทางนี้ก็ขึ้น หลังภูนะครับผม FC นี่เห็นไหมส้มแต่ยอดเลยนี่ ส้มแต่ยอดเลยนี่เป็นใบอ่อนเลย FC นี่เห็นไหม ผักหวานเริ่มป่งแล้วครับ FC นี่นะครับผมบรรยากาศกันนะครับ FC นี่นะครับ FC มาดูจะดูเต็มๆเลยนะครับผมนี่ต้นผักหวานนะครับผม นี่ก็คือหินหลังภูนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านได้ละทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้ สายดีนะครับผมที่มา ตอนนี้ นี่ FC เห็นไหม ออกดอกแล้ว FC นี่ป่งออกดอกแล้วนี่ ผักหวานออกดอกแล้วนี่ FC นี่เห็นไหม นี่ FC นี่ผักหวานนี่ เริ่มแตกออกดอกแล้วนี่ ดอกอ่อนมันนี่ FC โอ้ เริ่มเยอะเลยให้ FC ได้ดูนี่ ผักหวานนี่ FC นี่เห็นไหมผักหวานครับผมผักหวาน FC นี่ กบผักหวานเริ่มป่งแล้ว นี่นะครับ FC ผักหวานเริ่มป่งแล้วไปเดี๋ยวเราขึ้นด้านบนกันนะครับ FC ไป คุณพ่อพ่อแม่ด้วยครับผมสวัสดี FC ทางบ้านนะล่ะ ทุกท่านทุกคนเลยคนที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะล่ะ กลับมากันด้วยนะครับคนที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ FC ทำคอนเทนต์ขาเลาะนะครับ ขาเลาะป่านะครับผม FC สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม นี่นะครับผม FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ วันที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่ติดตามคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม คอนเทนต์นะครับผม หาเลาะกันนะครับผม FC หาเลาะทำคลิปกันนะครับผม ทาง FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับผม บรรยากาศกันนะครับ FC นี่นะครับผม อยู่ในป่านะครับตอนนี้ กดไลค์ แชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกันให้มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม นี่นะครับ นี่เราก็มาถึงต้นผักหวานแล้วนะครับ FC นี่นะครับผม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ